พระเอกช่องเจ็ดแปลงโฉมเป็นสาวสวยภาพนี้หน้าหวานมากน้องมีเฟ้นยังคะ ออกมาเล่น เอ ไอ ตามกระแสบ้างแล้วสำหรับเข้ม หัสวีภัคพงษ์ไพศาลล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองแปลงโฉมเป็นผู้หญิงสวยพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าเลิศสอสอ เอ ไอ มันเลิศสอสอแบบสับแบบปังบอกเลยว่าเป็นผู้ชายก็หล่อเป็นผู้หญิงก็สวยฉ่ำสุดๆหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เพียบอาทิเป็นสาวคือสวยมาก สวยมากนะว่าไม่ได้อะนี่มันต้องแบบนี้หล่อสวยสุดๆหล่อสวยในคนเดียวเลย พระเอกช่องเจ็ดแปลงโฉมเป็นสาวสวยภาพนี้หน้าหวานมากน้องมีเฟ้นยังคะ